กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่แปดสิบแปดวันที่ยี่สิบแปดตอนที่หนึ่ง ข้าพเจ้านายชรัตน์ ชนุคุณขอถวายเสียงสัตยานจุดพระฤทธิ์น้ำมันต์ต่างๆและพุทธาธรรมชาติพุทธาแต่พุทธาหลานรวมถึงนั่งว่างในจิตที่นั่งมีทางที่สุดสลาและวันนี้ขอให้ไม่เกิด หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยสังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตตาธัมโมธัมมังสังนิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสังฆมิกราบ สองบทบูชาพระปริพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธจุติยังปุรินิพุทโธพุเนหิจานะโนทานิปรามีอิจาทิสติเยยังอหังพุทธังธัมมังสังฆังรัตนโตเชมิรัตนยังธัมมังจโร มิโสทินาสามบทสวดสุนันตาสมันตาจักรวาเลสุตาตุเทวตาธัมมังมุนิสาตุมันตุสัคขโมตังสัคขเมกรุเจเขมาเนทีเประเตจักริมาระเนเกหะระเนเกตายุมายันตุเทวาเดวิ เมยังคณะนาเตสันติเตยังมุจรังสาธุโมเมตวันตุสมันตโรจนะมันตาสมันตโรจนะมันตาสมันตโรจนะมันตา สี่บทสวดวิวัฒนาคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดสันโนคาถาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกบทสวดชยคาถานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมตนังวรังเอเตนะสัจเจนะโสมิสุทานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมตนังวรังเอเตนะสัจเจนะโสมิสุทานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมตนังวรังเอเตนะสัจเจนะโสมิสุทา เจ็ดบทสวดติรัตนมคาถาพุทธังนะเมรัตนะพุทธะสิกิรังธัมมังนะเมรัตนะพุทธะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะสุสีรุติติเอตังนะเมรัตนะ นิโรหังสัมมาสัมโมติเตวะสุสุตตังอัญโยญายุอโยภวตตังอันสุมิระยังอิปิตะเทวายถาติทันเตเอกังวินาต ทิทะเลสมาสัพพเวนะโลเกกตาจิจาจิเรนะจะวารุตังกัมมีรายานะวิทยังอติรุตตังวิยูอิวะทิยายะเนอิวะจารูปังโลกมีเกจิกตันจุปะนะปะนิยังเวติ อุตตุวิธิตังคุณากายตายานาเมหิยเวยตา ชนะตายะสุวิสุตัมปีสมุขปัสสังวนะเสสุติทะปัสสาสานัง ตุญญติกานะมะสุ มุตตมะปุณะ มัง ทุกขาปัมมุจจมะ ทุกขาสานังอรังเรง อุ เวิปุชินยังนิพพานาสัจริยายุขณิจายันทังธรรมาสิเลสามาอะโสธนาสิทธิยาจทาบุติกนาลุเลเนมนาหิตปิสรนังเมนิยะเทวะอัตตมะอิตาลิระนังสารนังตถาคัง รัตติดีวัง เอตุนะมัสสมานะภูเชมะตปิตตตังสุปะสันนาจิตาสตานุปาริจาริยาสตารตาจารุณ อัฏฐาสุขาเทนะสุขีภเวมุเตเจนะตตาตถาปิสุวัติโหตุโยเชทะธรรมวิจยัมปิปามานะพุโตโลกุตตราวิสมโยนิยโตสุภชังตโส นิสยาจตถาวิยัมปิโหตุวัตุตเยปริจาโสต สุปาสถากโล อานุปถาโยจักุมาโมมหาลาปโตธรรมวะปโต สักขโตมุมุตโตมรัตถาภาษาวินิโมจยันโต ทาเปติเขมังยนะตังวิเนยังพุตังวรันตังอิลาสามมามิโกตถานะสัญจาวินายังกัญชาอันเตชะถาเตยติติโหตุสัพพะตระยาจวินาสเมตุธัมโมทโย โทโยวิยาตาสตุสเตสิโลกตุวิสุทธิสังฆานิยานิโกธัมมะสาลีสวะโหสันติกโลสุจินโนธัมมะวรันตังสิรสานามามิโมหะพลังอุปาสถานังนันเตยสาเตยติติโหตุสัพพะตระยาจวินาสเมตุ ทัตธัมมาเลสุโยโลกัสสะปุพากิตาตาโตสัพพโยชะ จาสัพพะมาเจโตสัมภาวรันตานะมามิพุทธานุทายโย อันเตยถาเทยติติโหตุสัพพะตระยาจวิเมสตุ ปโยนุฐานะโม นะโมมะอะระโตสัมมาสัมพุทธามหาสิโนนะโมพุทธาสาสิเกนินะโมมัตเตวิสุทธิโนนะโมโอมาลยสานะตันตาสาตุกังนะโมโอมาติตาตตาวิสปินะโมกา ระตะเลวิจเจอุปันโนนะโมเตวิโทตเตสโมกตาเตวชายโหติโหมิเตชวา